เอ้ยพี่น้อง เห็ดผึ้งสีน้ำตาล ว่าพี่น้อง เห็ดผึ้งสีน้ำตาล เห็นบ่จ้านี่ ดอกนี้บ่ค่อยแน่จ้านี่ จ้า <laughs> แน่พี่น้องนี่ นี่ดอกหนึ่ง คุณจ้าอีกดอกหนึ่ง โอ้ย จ้ะ เนาะพี่น้อง นี่อยู่ใกล้กันได้พี่น้องเห็นเนาะ อ้าว เนาะ โอ้ยพ่อใหญ่อยู่เทิงพี่น้องมีแต่ดอกงามเลยพี่น้องเห็ดน่ะ นี่พี่น้อง เห็ดเผิ่งจ้า พี่น้องมันดาดเถอะ ดอกฝักงามเห็ดเผิ่งจ้าเห็ดเผิ่งสีน้ำตาลนั่นแหละเห็ดแฝดจ้า ว้าดอก โอ้ย นี่พี่น้อง ปิ สองดอกนึงจ้ะ ปิ เห็ดหน้าแดง อีกจ้ะ นั่นพี่น้อง ดอกหนึ่ง จ้ะดอกหนึ่ง ดอกตุ่มงามๆจ้ะ จ้าดอกหนึ่ง เฮ้ยดอกบ่ค่อยงามปานใด พี่น้องมึงเนี่ย เห็ดนาแหล่ เห็ดนาแหล่นาแดง ดอกงามงามจ้ะ โอ้ย แม่งานกระจับมือ จ้ะ นี่จ้ะ หืม พี่น้องมันก็เด้อ นี่ ออกเพิ่ง มึงย้ายเสียเพิ่งเด้อ หืม เห็ดเพิ่งเข้า ออกเป็นโมเลยจ้ะแต่พอใหญ่ฝรั่งเสียบัดทีนี้ ขี้ข้านน้ำหาคนเด้ โอ้ย เพิ่นหนีจากเฮาไป จ้ะกองไว้ก่อน เนี่ย จ้ะ จ้ะ น้ำหาเราอยู่บัดทีนี้ โอ้ย จ้ะแต่ดอกงามๆพี่น้อง แต่พอใหญ่เสียบัดทีนี้ โอ้ย ฮันน่ะจ้ะ เห็ดเพิงเข่าพี่น้อง บ้านนี้เขาก็สิเอิ้นเห็ดเพิงไข่แหละพี่น้องแต่ข่อยเอิ้นเห็ดเพิงเข่าเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องมันค่อยเบิ่งเห็ดหมู่นี่กูเด้อพี่น้อง เบิ่ง ป้าที่ต้องเห็ดเพิงเข่าเลยพี่น้องนี่ เห็ดเพิงไข่เหรอจ้ะ โอ้ เก็บแบบฟินๆไปเลย พี่น้องเอ้ย นี่แม่ โอ้ยพ่อใหญ่ ก็กระน้ำเสียงเอาเสียงแล้วเอาพี่น้อง พอน้ำเสียงแล้วเอาพุ่นอยู่ใส่บุ